ณโรงคนมอเตอร์จัดโช๊คแผงคอซ่อมมอไซจังหวัดชนบุรีสวัสดีครับช่างเรียนไม่จบประสบการณ์ว่าเป็นคนทำครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูการตัดโช๊คแผงคอของรถโหลดคันหนึ่งครับโหลดมาค่อนข้างเยอะ2นิ้วครับเป็นรถเวฟหนึ่งสองห้านะครับตัวนี้เป็นตัวล้อมแม็กด้วย เอโชงสีดำครับสุดทอมเลยเอแม็กสตาร์ดมือคับ่ันนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนของการทำกันนะครับว่าต้องทำยังไงคันนี้ผมดัดทีเดียวเลยจบงานส่งข่าวเลยคันนี้เขาโหลดมาแล้วครับเดี๋ยวย e ิงน็อตล็อกเพิ่มนิดนึงให้แน่น่ลย รถที่โหลดมาแล้วใส่น็อตล็อกได้ข้างละตัวแบบเนี้ยเวลามันเสียหายอ่ะเวลามันชนแล้วอ่ะมันมันยังไงน็อตมันมีล็อกข้างละตัวนะเวลาชนนิดเดียวอ่ะมันก็จะจะเสียหายง่ายเพราะว่าน็อตล็อกมันมีแค่ข้างละตัวครับทีนี้เวลาชนแล้วเวลาด,ด,ดัดดัดดัดคืนให้ม่้่่่่่่่่่่่่่่่่่่ มันก็จะพลอยง่ายไปด้วยแต่บางครั้งถ้าไปดูดูตอนที่เราลื้ออกมาแล้วเหมือนเหมือนจะยากอะ่ะสำหรับงานพวกนี้เหมือนจะยากแต่จริงๆแล้วมันไม่ยากครับมันง่ายแล้วมันก็มีเทคนิคนิดหน่อยครับคือว่าต้องเอาเหล็กกดอไปกดตำแหน่งที่เราถอดน็อ ยึดแกนชัชวออกไปอ่ะกดตำแหน่งนั้นเลยครับเหมือนกับในในวีดีโอเนี่ยครับพอกดตำแหน่งน็อตยึดอ่ะมันก็จะหายอ้าครับแล้วมันก็จะขึ้นแนงตำแหน่งเดิมเข้าตำแหน่งเดิมเลยก็จบเลยเวลาดัดเสร็จแล้วพอวัดปุ๊บมันก็จะได้หมดเลย นี่ <Hey, S 2> ผมกดทีเดียวครับเนี่ยผมก็เอาลงมาเช็คดูเช็คอย่างอย่างดีนะครับเล่งน็อตนิดนึนงเพราทีนอ็อตลึกน็อตล็อกข้าตัวเนาะบางทีมันยืดค่าได้เช็คกรหน้าครับ ยานเช็กอย่างละเอยีอยดเลยครับลัดทีเดียวมันได้เลยเช็กฉากมันโหลดมาเนาะโหลดมาสองนิ้วค่อนข้างจะเยอะครับสำหรับร้อยยี่สิบห้าจากของแผงคอก็ได้ครับจากของชกก็ได้ การดัดอะใครก็ดัดได้ครับแต่ปัญหาคือดัดแล้วอะมันได้หรือ,อยังเนี่ย,เน,ยเนี่ยคือปัญหาใหญ่เลยเนี่ยผมผมจะให้เครื่องมือบอกหมดเลยใช้วอร์นเนเช็คหมดเลยใช้วอร์นเนไล่เช็คหมดน,นะครับอนนันเนี้ยวอนเนเช็กค,คือเช็คฉากนะครับรีเช็คฉากคือเราเอาฉากเช็คแล้วว่าได้ฉาก แล้วก็เอาเวอร์เนียร์รีเช็คอีกหนึ่งรอบครับซ้ายขวาต้องเท่ากันครับถ้งไม่เท่ากันนี่ใช้ไม่ได้ครับไม่แน่ใจวัดอีกรอบครับที่ต้องใช้เวอร์เนียร์เีเช็คอะเพราะว่าบางทีมันเอเียงไปทางซ้ายท้งสองทั้งสองสองสอง,สองข้างเลยเวอร์เนียร์เช็คมันก็ได้แต่ฉากมันไม่ได้ครับเนี่ยครับคือเหตุผลที่ต้องใช้ทั้งฉากทั้งเวอร์เนียร์ครับฉาก กับเบอร์เนียต้องคู่กันเลยนะครับเบอร์เนียก็เก็บรายละเอียดครับผมโอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ